ในคลิปนี้ผมก็มีเรื่องราวสุดพิศวงมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วนะครับทุกท่าน เรื่องของเรื่องก็คือ จริงแล้วอ่ะมนุษย์เรานั้นรู้จักโลกใบนี้แค่ไหนกันนะ เราชอบคิดว่าตัวเองเก่ง รู้ไปสมดทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ แต่เอาเข้าจริงๆแล้ว โลกใบนี้มันยังมีอะไรมากมายที่เรายังไม่รู้ ยังไม่เคยเห็นโผล่มาแบบเซอร์ไพรส์ให้เราอึ้งกันแบบเล่นๆ และที่น่าตื่นเต้นก็คือ ทุกวันนี้ครับ นักวิทยาศาสตร์พวกเขาเองก็ยังคงค้นพบสิ่งมีชีวิตใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ แมลง จุลินทรีย์ ที่รูปร่างหน้าตาแปลกประหลาด บางชนิดนั้นก็สวยงาม บางชนิดก็ดูน่ากลัวครับ แต่นี่แหละครับ มันก็คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่พร้อมจะทำให้เรานั้นประหลาดใจได้เสมอ เอาละครับทุกท่าน ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดำดิ่งสู่โลกแห่งการค้นพบอันน่าทึ่งแสนตื่นเต้นนี้ด้วยกันเลยครับ ทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของกบแก้วกันไหมครับ ไม่ใช่แก้วที่เอาไว้ดื่มน้ำนะครับ แต่เป็นกบจริงๆ ที่มีผิวหนังโปร่งใสเหมือนกับแก้ว นักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็เพิ่งจะค้นพบกบแก้วสายพันธุ์ใหม่ถึง2สายพันธุ์ครับ ชื่อเก๋ไก่ว่าแมสบี้กับนอส เจอที่ประเทศเอกวาดอร์ครับ ประเทศนี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพอยู่แล้ว มีสัตว์แปลกๆเพียบ แต่เจ้ากบแก้วนี้น่ะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าพิเศษจริงๆ ถึงแม้ประเทศเอกวาดอร์นะครับจะเล็กนิดเดียว เล็กกว่าอเมริกาตั้ง 35 เท่า แต่พวกเขาก็มีสัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเยอะมากครับ ทุกท่านลองคิดดูสิครับว่านก 16% ของโลกใบนี้เนี่ยมันอยู่ที่เอกวาดอร์นี่แหละครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกว่า 8% มันก็เยอะจริงๆเลยนะครับ ทีนี้มาว่ากันต่อในเรื่องของกบแก้ว ไอ้ที่บอกว่าเป็นกบแก้วเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าท้องของมันใสแจ๋วเลยครับ ใสจนมองเห็นอวัยวะภายในได้เลย ถ้าเป็นกบตัวเมียก็จะเห็นไข่ที่มันอุ้มท้องอยู่ด้วย โอ้โห นี่มันกบเอ็กซเรย์ชัดๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ อย่าเพิ่งคิดว่ามันแปลกประหลาดอย่างเดียวนะครับ ความใสของท้องมันเนี่ยมีประโยชน์มากเลยครับ เพราะช่วยในการอำพรางตัวจากศัตรูได้ เวลามองจากข้างบน ตัวกบนั้นมันก็จะกลืนไปกับใบไม้ เพราะว่าอวัยวะภายในนั้น มันก็ดูเหมือนลายเส้นใบไม้นั่นเองครับ ศัตรูก็เลยมองไม่เห็นนี่นะครับที่เขาเรียกกันว่ามหัศจรรย์แห่งวิวัฒนาการ แล้วไอ้เจ้ากบแก้วแมสปี้กับเนาส์นี่นะครับ มันก็ตัวเล็กนิดเดียวไม่ถึงนิ้วเลยครับ มันก็เลยยิ่งต้องพรางตัวเก่งๆหน่อย ไม่งั้นแล้วเราก็โดนนกโดนงูรับประทานเรียบครับ สีเขียวๆของมันบวกกับท้องใสๆ มันก็ทำให้มันกลมกลืนไปกับใบไม้ เหมือนกับเป็นใบไม้เดินได้ยังไงอย่างนั้นเลยครับ และนี่นะครับที่ทำให้มันนั้นรอดพ้นจากสายตาของนักวิทยาศาสตร์มาได้ตั้งนาน ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคนเราอ่ะท้องใสแบบกบแก้วบ้าง มันคงจะแปลกพิลึกน่าดู คงไม่มีใครกล้าใส่เสื้อผ้าแบบสีขาวๆแน่เลย เพราะว่ามันน่าจะเห็นข้างในหมดเลยนะครับว่าอวัยวะน่ะมีอะไรบ้าง เอาละครับทุกท่าน ผมก็จะขอพาทุกท่านนั้นไปรู้จักกับแมงมุมสุดแปลกที่ชื่อว่าแมงมุมเพลิแกน เจ้าแมงมุมตัวนี้นะครับ ได้ชื่อมาก็เพราะว่ามันมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกับนกเพลิแกน มีคอที่ยาวๆ ปากแหลมๆ เหมือนกับจะงอยปากนก ตัวเล็กนิดเดียว ประมาณเมล็ดข้าว แต่พฤติกรรมการล่าเหยื่อเนี่ยโหดร้ายมากเลยครับ แต่ก่อนนักวิทยาศาสตร์ก็เคยคิดนะครับว่าแมงมุมเพลิแกนนั้นสูญพันธุ์ไปนานแล้วครับ เพราะว่าเหล่านักวิทยาศาสตร์นะครับ พวกเขาก็ได้พบเจอเพียงแค่ซากในฟอสซิลครับ อายุตั้ง 50 ล้านปีแน่ไม่มีใครเคยได้พบเห็นตัวเป็นๆเลย จนกระทั่งในศตวรรษที่ 18 ถึงได้พบเห็นตัวจริงบ้างครับ และล่าสุดนั้นเมื่อปี 2019 นั้น ก็ได้มีการค้นพบแมงมุมแพงกินสายพันธุ์ใหม่ในป่าดงดิบของมาดากัสการ์ที่ห่างไกลผู้คนนั่นเอง ทีนี้เรามาดูวิธีการล่าเหยื่อของมันบ้างครับ แมงมุมแพงกินเนี่ยมันจะไม่ชักใยแบบแมงมุมทั่วไปนะครับ แต่ว่ามันจะลักหลับเอาครับ ล่าแมงมุมรับประทานด้วยกันเองนี่แหละ โดยมันจะย่องไปตามใยแมงมุมตัวอื่น แล้วก็ดีดใยให้เหมือนกับว่ามีเหยื่อมาติดใยครับ แล้วพอแมงมุมเจ้าของใยน่ะหลงกลมาดูปุ๊บนะครับ เจ้าแพงกินเนี่ยก็จะใช้ปากแหลมๆที่เหมือนกับจะงอยปากของนกเลยครับ งับเหยื่อแล้วก็ยังฉีดพ่นพิษทำให้เหยื่อน่ะเป็นอัมพาตขยับร่างกายไม่ได้ แล้วก็โดนรับประทานอย่างโหดร้ายจริงๆเลยครับ ท่านผู้ชมครับคราวนี้น่ะผมจะพาทุกท่านนั้นไปดูการค้นพบสุดยิ่งใหญ่ใต้ท้องทะเลครับ เมื่อปี 2020 นักวิจัยที่ออสเตรเลีย พวกเขาก็ได้พบเจอเข้ากับสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ที่เรืองแสงได้ เรียกว่าไซโฟโนฟอส มันยาวมากครับ ยาวถึง 390 ฟุต ยาวกว่าวาฬสีน้ำเงินซะอีก เนี่ยมันยาวเท่ากับตึก 30 กว่าชั้นเลยนะครับ การค้นพบครั้งนี้น่ะมันก็ทำให้เรารู้ครับว่า มหาสมุทรน่ะยังมีอะไรอีกเยอะแยะเลย ที่เรายังไม่รู้กัน ไซโนโซฟอสนี่นะครับตอนแรกเราก็มองเห็นมันเป็นเหมือนกับสิ่งมีชีวิตเดียวครับที่เรืองแสงสวยงามในทะเลมืดๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับแต่มันเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตเล็กๆจำนวนมากที่เรียกว่าซูอิดรวมตัวกัน ซูอิดนะครับพวกนี้น่ะถึงแม้จะดูเหมือนเป็นตัวตัวแต่จริงๆแล้วทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวครับเป็นเหมือนกับทีมเวิร์กเลยทีเดียว ซูอิดแต่ละตัวนั้นจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปครับบางตัวนั้นก็จะหาอาหารบางตัวนั้นก็เคลื่อนที่บางตัวก็สืบพันธุ์ครับบางตัวมีหน้าที่จับเหยื่อโดยใช้เข็มพิษส่วนตัวอื่นๆก็ลำเลียงอาหารไปทั่วทั้งกลุ่มเป็นเหมือนกับระบบขนส่งนี่แหละครับ ที่ทำให้ไซโฟโนฟอสเติบโตเป็นกลุ่มเป็นก้อนขนาดใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และที่น่าสนใจก็คือซูอิดแต่ละตัวนะครับแม้จะมีพันธุกรรมต่างกันทำงานกันคนละอย่างแต่กลับอยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่นเหมือนกับวงออเคสตราครับที่มีเครื่องดนตรีหลายชนิดแต่บรรเลงเพลงเดียวกันได้อย่างไพเราะนักวิทยาศาสตร์นะครับพวกเขาเองก็ยังคงศึกษาว่าไอ้พวกไซโนโฟฟอสเนี่ยมันทำได้ยังไงกันนะ ท่านผู้ชมลองจินตนาการนะครับว่าเรา กำลังเดินเข้าไปในป่าลึกของประเทศเมียนมาครับแล้วจู่ๆนะครับก็ดันเข้าไปพบเจอกับกวางตัวน้อยที่มันตัวเล็กกว่าสุนัขอีกครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของนักชีววิทยาแอลเลน ราบิโนวิชที่ได้พบเจอกับประสบการณ์สุดพิเศษแบบนี้ในปี 1997 ครับตอนแรกเขาก็นึกว่ามันเป็นแค่ลูกกวางครับแต่พอสังเกตดีๆอ้าวนี่มันเป็นกวางตัวเต็มวัยแล้วนี่นาแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนนี่เองครับกวางตัวนี้นะครับมันก็มีชื่อเก๋ๆว่ากวางหมุนจากใบไม้ตัวเล็กนิดเดียวสูงแค่20 นิ้วชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกนะครับว่าเอาใบไม้ใบเดียวก็ห่อกวางตัวนี้ได้ทั้งตัวแล้วเลยเป็นที่มาของชื่อหมุนจากใบไม้ครับน่ารักดีนะครับถึงตัวจะเล็กน่ารักแต่มันก็หายากมากเพราะว่ามันชอบอยู่ในป่าลึกทึบพรางตัวก็เก่งขนสีนั้นก็เป็นสีน้ำตาลครับกลืนกินไปกับต้นไม้ใบหญ้าแถมยังขี้อายชอบอยู่ตัวเดียวไม่เหมือนกวางชนิดอื่นนะครับที่ชอบอยู่กันเป็นฝูงและนี่นะครับที่ทำให้กว่าจะเจอมันน่ะก็ป่าเข้าไปในปี 1997 แล้ว กวางหมุนจากใบไม้นะครับก็เป็นสัตว์ลึกลับเดินเบาไม่ค่อยให้ใครเห็นครับชอบซ่อนตัวนี่นะครับที่ทำให้มันนั้นรอดพ้นจากสายตามาได้ตั้งนาน เห็นแบบนี้แล้วหลายๆท่านนั้นก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันน่ารักอย่างนี้เนี่ยน่าเอามาเลี้ยงจังเลย ก็มันน่ารักเหมือนตุ๊กตานี่แหละครับแต่ว่าเราเอามาเลี้ยงไม่ได้นะครับกวางหมุนจากใบไม้มันเหมาะกับการอยู่ในป่ามากกว่า เพราะป่าคือบ้านของมันครับมีอาหารมีที่หลบภัยและที่สำคัญมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศถ้าเอามันมาก็จะทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุลไปครับ ท่านผู้ชมครับต่อไปนั้นผมจะพาไปรู้จักกับลิงลมบินซุนดาครับ ชื่อแปลกดีไหมครับ แต่ชื่อนี้นะครับมันก็ชวนให้เข้าใจผิดอยู่สักหน่อยนะครับ เพราะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ลิงลมแล้วมันก็บินไม่ได้ด้วยครับ แต่ว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในตระกูลเดียวกันกับกระรอกบิน ที่เรียกว่าโคโลมีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ก่อนนะครับนักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็คิดกันว่าโคโลมีแค่สายพันธุ์เดียว แต่พอปี 2008 ครับก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วมีโคโลซุนดาอย่างน้อย 3 สายพันธุ์ย่อยแหมทำเอานักวิทยาศาสตร์นั้นต้องศึกษากันเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูความพิเศษของลิงลมบินซุนดากันครับ มันน่ะก็ร่อนได้เก่งมากเลยนะครับ เหมือนกับกระรอกบิน ก็คือว่ามันน่ะมีแผ่นหนังเชื่อมระหว่างแขนกับขาเหมือนกับเป็นปีกทำให้มันร่อนจากต้นไม้ต้นหนึ่งครับไปยังอีกต้นหนึ่งได้ไกลถึง 450 ฟุตเลยทีเดียว แต่ถึงจะร่อนได้ไกลครับ ตัวมันก็เบามาก หนักแค่ 2 ปอนด์เท่านั้นเองทำให้มันเคลื่อนที่ในป่าได้อย่างคล่องแคล่วครับ ลิงลมบินซุนดานะครับก็ออกหากินตอนกลางคืนทำให้มันนั้นดูลึกลับน่าค้นหา มันร่อนไปตามต้นไม้ เงียบเชียบเหมือนกับผีเลยทีเดียวครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ มันไม่ทำร้ายคนแน่นอนครับ ทุกท่านครับปกติแล้วเวลาที่เราพูดถึงแมลงกิ่งไม้ เราก็มักจะนึกถึงแมลงที่พรางตัวเก่งๆกลมกลืนไปกับต้นไม้ใบหญ้าใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็มีแมลงกิ่งไม้2สายพันธุ์ครับ ที่เพิ่งจะค้นพบในมาดากัสการ์เมื่อปี 2019 นี่นะครับ ที่มันแหวกแนวไม่เหมือนใครเอาซะเลย แมลงกิ่งไม้2สายพันธุ์นี้ชื่อว่า อะโคปาแมงกาและอะโคปามาโลโค ความพิเศษของมันนั้นก็คือ ตัวมันนั้นมีสีสันที่สดใส เป็นสีเขียว สีทอง สีม่วง แวววาว เหมือนกับโลหะเลยทีเดียวครับ สวยงามมากไม่เหมือนกับแมลงกิ่งไม้ทั่วไป ที่มักจะมีสีน้ำตาล สีเขียวกลมกลืนกับธรรมชาติ แต่ความสวยงามนั้นก็ต้องมาพร้อมกับอันตรายนะครับ เพราะว่าสีสันสดใสนั้นทำให้มันดูโดดเด่น ศัตรูก็มองเห็นได้ง่าย แล้วมันจะรอดได้ยังไงเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับ ธรรมชาตินั้นสร้างสรรค์ให้มันมีกลไกป้องกันตัวด้วย โดยมันสามารถปล่อยสารเคมีที่มีกลิ่นเหม็นออกมาจากต่อมที่คอครับ เพื่อไล่ศัตรูกลิ่นของมันนั้นแรงมาก รับรองครับว่าเมื่อศัตรูได้กลิ่นแล้วเนี่ยต้องเพ่นแนบไปเลยครับ และนอกจากสีสันที่สวยงามแล้วแมลงกิ่งไม้มาดากัสการ์นั้นยังมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ มันยาวถึง 9.5 นิ้ว ใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ และนี่นะครับที่เขาเรียกกันว่าวิวัฒนาการสร้างสมดุลระหว่างความสวยงาม และการป้องกันตัวนั่นเองครับ แมลงกิ่งไม้อะโคปาแมงกาแล้วก็อะโคปามาโรโคนะครับ มันก็เป็นตัวอย่างของความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่ผสมผสานความงาม และกลไกการป้องกันตัวเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเลยทีเดียว ท่านผู้ชมครับ และเมื่อปี 2009 นั้น นักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็ได้ค้นพบเข้ากับปลาสุดแปลกประหลาด นอกชายฝั่งเกาะฮัมบนในอินโดนีเซียครับ ชื่อว่า ปลาแองเกลอร์ลายหลอนประสาท มันมีลายสีเหลืองสีส้มสีชมพูสดใสแปลกตามากๆครับ สีสันสดใสของมันนี่นะครับ เป็นการพรางตัวชั้นยอดเลยนะเนี่ยครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้กลมกลืนไปกับปะการัง แล้วก็เวลาที่มันอยู่นิ่งๆนะครับ รอเหยื่อ เหยื่อก็จะหลงกลว่ายเข้ามาในปากมันแบบสบายๆเลยครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกกันว่าฉลาดแกมโกง แต่ความแปลกประหลาดของปลาแองเกลอร์นะครับ มันก็ยังไม่หมดแค่นี้ครับท่านผู้ชม มันว่ายน้ำไม่เป็น ใช่แล้วครับปลานี่แหละครับ มันว่ายน้ำไม่เป็นครับ และเนื่องจากมันว่ายน้ำไม่เป็นนี่แหละครับ มันก็เลยต้องใช้ครีบที่อกมันที่มันแข็งแรงกระโดดไปตามพื้นทะเล เหมือนกับเดิน หรือไม่ก็ดูดน้ำเข้าปากครับ แล้วก็พ่นออกทางเหงือกทำให้เกิดแรงดันพุ่งไปข้างหน้า เหมือนกับเครื่องบินเจ็ตยังไงอย่างนั้นเลยครับ วิธีการเคลื่อนที่แปลกๆแบบนี้นะครับ ที่ทำให้ปลาแองเกอร์เป็นปลาที่น่ารักน่าเอ็นดู เหมือนกับเด็กน้อยกำลังหัดเดินเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับ เราไปดูสิ่งมีชีวิตที่หลายคนนั้นอาจจะมองข้ามกันครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีความสามารถพิเศษสุดยอดมากๆเลยครับ นั่นก็คือทากทะเล ทากทะเลที่เราจะพูดถึงกันต่อไปนี้นะครับ ก็มีชื่อว่าอาลีเซียมาจินาตา ความสามารถพิเศษของมันก็คือ มันสามารถตัดหัวตัวเองได้ครับ ใช่แล้วครับทุกท่าน ไม่ได้ฟังผิดหรอกครับ มันตัดหัวตัวเองได้ แถมยังงอกหัวขึ้นมาใหม่ได้อีกด้วย เหมือนกับปลาดาวหรือซาลาแมนเดอร์เลยทีเดียวครับ และที่มันทำแบบนี้ได้นะครับ มันก็เป็นเพราะว่าอาหารของมันน่ะก็คือสาหร่ายที่มีคลอโรพลาสต์ซึ่งเป็นส่วนประกอบ ที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับ ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือไอ้เจ้าทากทะเลอลิเซียมาจินตานะครับ มันใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการสร้างพลังงานให้กับตัวเองนั่นเองครับ แล้วทำไมอ่ะมันต้องตัดหัวตัวเองด้วยล่ะ นักวิทยาศาสตร์นะครับ พวกเขาก็บอกว่านี่นะมันเป็นนกลไกป้องกันตัวจากปรสิตหรือเชื้อโรคครับ ถ้าเกิดว่าร่างกายส่วนไหนติดเชื้อ มันจะสามารถตัดทิ้ง แล้วก็งอกใหม่ขึ้นมาเป็นร่างกายที่แข็งแรงกว่าเดิมได้อีกครับ การงอกใหม่ของมันนะครับทุกท่าน ใช้เวลาเพียงแค่ 20 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ เร็วมากๆเลยครับ คราวนี้ครับทุกท่าน ผมจะขอพาทุกท่านนั้นข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังประเทศออสเตรเลียนะครับ ดินแดนแห่งสัตว์ป่าที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความแปลกและความน่ารัก หนึ่งในสัตว์ที่น่ารักของออสเตรเลียนะครับก็คือ Greater Glider ครับ เป็นสัตว์ที่มีกระเป๋าหน้าท้อง หน้าตาคล้ายกับ sugar glider แต่ตัวนี้เนี่ยมันใหญ่กว่า ดูนุ่มนิ่มน่ากอดเหมือนกับตุ๊กตาเลยทีเดียวครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับนักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็บอกว่า Greater Glider น่ะมันมีแค่สายพันธุ์เดียว แต่ว่าเมื่อปี 2020 นะครับพวกเขาน่ะก็ได้ค้นพบกันครับว่าจริงๆแล้วมันมี Greater Glider ถึง 3 สายพันธุ์เลย นั่นก็คือ Greater Glider ทางใต้ครับ Greater Glider ตอนกลาง แล้วก็ Greater Glider ทางเหนือครับ น่าเสียดายมากนะครับที่จำนวน Greater Glider น่ะลดลงไปมากถึง 80% ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา สาเหตุหลักนั้นมันก็อาจจะมาจากการตัดไม้ทำลายป่านะครับ แล้วก็ไฟป่าก็เป็นไปได้ครับ Greater Glider นั้นมันจะชอบรับประทานใบยูคาลิปตัสเป็นอาหารครับ ถ้าไม่มีป่ามันก็จะไม่มีอาหาร ไม่มีที่อยู่อาศัย แถมมันยังชอบสร้างรังหลายๆรังครับ กระจายกันไปเพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าเกิดไฟป่ารังก็จะไหม้ทั้งหมดครับ แล้วมันก็จะไม่มีที่อยู่เลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่า Greater Glider นะครับกำลังจะเผชิญกับวิกฤต แต่ก็ยังมีความหวังนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมีโครงการอนุรักษ์ Greater Glider เกิดขึ้น เพื่อช่วยให้ Greater Glider อยู่รอดพ้นจากการสูญพันธุ์ได้ครับ และผมก็หวังนะครับว่า Greater Glider เนี่ยมันจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ แล้วก็กลับมามีจำนวนมากมายเหมือนเดิม ท่านผู้ชมครับลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่ามันมีสัตว์สายพันธุ์ใหม่ครับ ที่ถูกตั้งชื่อตามชื่อของเรามันจะน่ายินดีแค่ไหนนะ แหมมันก็จะคงเหมือนกับคุณเจฟเรโนสเลยครับ อาสาสมัครที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมอนเทเรเบย์ในแคลิฟอร์เนียครับ ที่มีแมงกระพรุนสายพันธุ์ใหม่ครับ ถูกตั้งชื่อว่าอะทอล่าเลโดซี่เพื่อเป็นเกียรติแก่เขาครับ เจ้าอะทอล่าเลโดซี่นี่นะครับ มันหาตัวจับยากมากครับ พบได้เฉพาะในอ่าวมอนเทเรที่เดียวบนโลกนี้ครับ แถมยังอยู่ในเขตเที่ยงคืนของมหาสมุทรลึกกว่า 15,000 ฟุตมืดตื้อๆครับ ลึกสุดอย่างเลยแหละ แต่ที่น่าสนใจก็คือ อะทอลาเลโนซี่นะครับ มีหนวดสั้นๆ หยิกงอ เต็มไปหมดเลยครับ ไม่เหมือนกับแมงกระพรุนทั่วไปที่มีหนวดยาวๆเส้นเดียว หนวดพวกนี้น่ะมันก็จะช่วยในการจับเหยื่อนะครับ แถมยังทำให้มันน่ะดูเหมือนมนุษย์ต่างดาวเข้าไปอีกต่างหาก แต่ถึงแม้ว่าอะทอลาเรโนซี่นะครับ จะเป็นแมงกระพรุนที่ใหญ่ที่สุดในตระกูล แต่มันก็หายากมากๆเลยครับ ตั้งแต่การค้นพบเมื่อปี 2007 นั้น ก็มีการค้นพบแค่ 10 ตัวเท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือ เจ้าตุ๊กแกหางใบไม้ หรือยูโรเพทัสแฟนสติคัส สัตว์สุดมหัศจรรย์แห่งเกาะมาดากัสการ์ครับ ที่เพิ่งจะถูกค้นพบในปี 2019 นี้เอง เจ้าตุ๊กแกตัวนี้น่ะมันก็เก่งนะครับในเรื่องของการพรางตัว สามารถเปลี่ยนสีของตัวเองให้กลมกลืนไปกับใบไม้ในสภาพแวดล้อมได้อย่างแนบเนียน เรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการพรางตัวเลยทีเดียวครับ แถมรูปร่างหน้าตาของมันนั้น ก็ยังเหมือนกับใบไม้แห้งเอามากๆ ลำตัวแบนๆ หางก็เหมือนกับใบไม้ที่ร่วงหล่นตามพื้นครับ ถ้ามองเผินๆเนี่ยแยกไม่ออกเลยทีเดียวครับ เจ้ายูเพซัสแฟนเทสติคัสนะครับ มันก็เป็นตุ๊กแกหางใบไม้ที่ใหญ่ ถ้าเทียบกับตุ๊กแกหางใบไม้สายพันธุ์อื่นๆครับ ที่มีขนาดที่เล็กกว่า อย่างเช่น ตุ๊กแกหางใบไม้ซาตาน ชื่อมันก็บ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่ายี่ห้อนี้น่ะมันน่ากลัว แต่ว่าเจ้ายูเพซัสแฟนตาติคัสนะครับ มันก็ดูใจดีอ่อนโยนกว่าเยอะเลยครับ ตุ๊กแกสุดพิเศษชนิดนี้ครับ พบได้เฉพาะในอุทยานแห่งชาติมาโรเจจี ในทางตอนเหนือของมาดากัสการ์เท่านั้นครับ ซึ่งเป็นป่าเขตทึบที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งมีชีวิตนานาชนิด น่าเสียดายนะครับที่ป่าแห่งนี้น่ะกำลังถูกคุกคามจากการตัดไม้ทำลายป่าทำให้ตุ๊กแกหางใบไม้ยูโรเฟทัสแฟนทิสคัสนะครับ เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ไปซะอย่างนั้นแหละ เพราะว่าบ้านของมันนะครับต่างก็ถูกทำลายไป แถมยังมีปัจจัยจากภัยนะครับในการลอบค้าสัตว์เลี้ยงอีกด้วย เนื่องจากมันมีหน้าตาที่โดดเด่น สวยงามเลยเป็นที่ต้องการของนักสะสมครับ และยิ่งตัวใหญ่ๆแบบแฟนทิคัสมันก็ยิ่งเป็นที่ต้องการในตลาดมืดทำให้พวกมันน่ะยิ่งต้องตกอยู่ในอันตรายครับ มาถึงเรื่องของสัตว์ที่จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับหมี สุนัข แมว แต่กลับรับประทานพืชเป็นอาหารซะอย่างนั้นครับ สัตว์ชนิดนี้ครับมันก็มีชื่อว่า โอลิงกีโตครับ เพิ่งถูกค้นพบนะครับอย่างเป็นทางการเลยเมื่อปี 2013 นี่เองครับ โอลิงกีโตนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ตัวเล็กนิดเดียว หนักแค่ 2 ปอนด์ยาวไม่ถึง 15 นิ้ว ประมาณแมวบ้านนี่แหละครับ อาศัยอยู่ในป่าทึบบนเทือกเขาแอสซิดที่ทอดยาวผ่านโคลัมเบียและเอกวาดอร์ป่าที่โอลิงกีโตอาศัยอยู่นี่นะครับมันก็เขียวชอุ่มเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมไปด้วยหมอกเหมือนกับอยู่ในเทพนิยายเลยทีเดียวครับ และถึงโอลิงกีโตนั้นมันจะมีตัวที่เล็กนะครับ แต่มันนั้นก็ว่องไวมาก ปีนป่ายได้เก่งครับ อาหารของมันนั้นก็มีทั้งผลไม้แมลง แล้วก็น้ำหวานจากดอกไม้ เรียกได้ว่ารับประทานได้หลากหลายจริงๆนะครับ โอลิงกีโตเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่ขี้อายครับ ชอบหลบซ่อนตามใบไม้ หนาแน่น แถมยังชอบออกหากินตอนกลางคืนอีกด้วย และนี่นะครับที่ทำให้กว่าจะเจอมันนั้นก็ปาเข้าไปตั้งปี 2013 แล้ว การค้นพบโอลิงกีโตครับทำให้เรารู้ว่าโลกของเราอ่ะมันยังมีอะไรอีกมากมายเลยนะครับ ที่เราอ่ะยังไม่รู้จักครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยเห็นกิ้งก่าตัวเล็กไหมครับ ถ้าถามว่ามันเล็กแค่ไหน เอาละครับทุกท่าน ชมกันเลยครับ และนี่ครับคือกิ้งก่าที่เล็กที่สุดในโลก มันชื่อว่าบูครีเซียนานาครับ เพิ่งจะถูกค้นพบเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมานี่เองครับที่ประเทศมาดากัสการ์ตัวเล็กมากๆ วางปลายนิ้วได้สบายๆเลย แล้วยาวครึ่งนิ้วเองครับแหมเล็กมากเลยนะเนี่ย เจ้าบูครีเซียนะครับ มันก็อาศัยอยู่ตามพื้นป่าดิบชื้น กินแมลงตัวเล็กๆเป็นอาหาร กลางวันนั้นจะออกหาอาหารครับ พอกลางคืนปุ๊บมันก็จะเข้าไปนอนในพงหญ้า น่าเสียดายนะครับที่นักวิทยาศาสตร์น่ะรู้เรื่องเกี่ยวกับกิ้งก่าตัวนี้น้อยมากๆครับ เพราะว่าเจอแค่2ตัวเท่านั้นเอง แถมยังใกล้สูญพันธุ์อีกด้วย เพราะป่าที่มันอยู่อาศัยน่ะต่างก็ถูกทำลายไปแล้ว แต่มันก็ยังพอมีความหวังนะครับ เพราะว่าตอนนี้น่ะป่าที่เจอบูกิเซียนานา ก็ได้รับการคุ้มครองแล้วครับทุกท่าน ซึ่งก็น่าจะช่วยปกป้องสัตว์ชนิดอื่นๆในป่าแห่งนี้ด้วยแหละ แล้วก็จะมีกิ้งก่าที่เล็กกว่านี้อีกไหม ก็ไม่แน่ใจนะครับ ธรรมชาติน่ะก็มักจะทำให้เราประหลาดใจอยู่เสมอนั่นแหละครับ ท่านผู้ชมรู้จักเพี้ยจักจั่นไหมครับ ซึ่งแมลงชนิดนี้น่ะมันจะมีความหลากหลายมากๆเลยครับ มันมีเป็นพันๆสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์น่ะก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันไปครับ ไอ้เจ้าเพี้ยจักจั่นเนี่ยเป็นแมลงที่พรางตัวเก่งมากๆครับ บางชนิดก็จะเหมือนกับหนาม บางชนิดก็จะเหมือนกับใบไม้ บางชนิดก็จะเหมือนกับกิ่งไม้เลยครับทำให้ศัตรูน่ะมองมันไม่เห็นครับ และเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมานะครับ นักชีววิทยาน่ะที่ชื่อเบรนเดนบอลลีนะครับเขาก็ได้ค้นพบเพี้ยจักจั่นสายพันธุ์ใหม่ที่พิพิธภัณฑ์เคแกนครับ เขาก็ได้ตั้งชื่อมันว่าไคไคยากาก้าเป็นเกียรติให้กับเลดี้กาก้านักร้องชื่อดังครับ เจ้าไคยากาก้านี่นะครับ มันมีขนขาที่โดดเด่น แล้วก็อวัยวะเพศที่แปลกประหลาดครับ ไม่เหมือนกับเพี้ยจักจั่นชนิดอื่นๆ เพี้ยจักจั่นนั้นจะกินน้ำเลี้ยงจากต้นไม้เป็นอาหาร โดยมันจะใช้ปากเจาะเปลือกไม้แล้วก็ปล่อยน้ำลายออกมา เพื่อไม่ให้รูที่มันเจาะปิด มันก็จะดูดน้ำเลี้ยงครับ จากต้นไม้ไปได้เรื่อยๆเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเพี้ยจักจั่นนะครับ มันอาจจะดูน่าเกลียดน่ากลัวสำหรับบางท่านนะ แต่มันก็มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามันช่วยรักษาสมดุลของธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว การค้นพบเจ้าไคยากาก้าในครั้งนี้น่ะ มันก็ทำให้เรารู้ครับว่าโลกเราเนี่ยมันก็มีสัตว์แบบนี้อยู่ด้วยเนาะ ในปี 2018 นะครับ มันก็ได้มีการค้นพบสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับสุดแปลกที่ปานามา มันตาบอดครับ คล้ายกับหนอนเลย ชื่อว่า เดอร์โมฟินโดนันทัมพี ชื่อนี้ดูคุ้นๆไหมครับ ใช่แล้วครับ มันอ้างอิงมาจากชื่อของอดีตประธานาธิบดี หรือประธานาธิบดีคนปัจจุบันนี้นะครับ โดนัลด์ทรัมป์แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรตินะครับ แต่มันเป็นการประท้วงนโยบายสิ่งแวดล้อมของทรัมป์ตั้งหากนะครับ ไอ้เจ้าเดอร์โมฟิสโดนัลด์ทัมพีเนี่ยนะครับ มันอาศัยอยู่ใต้ดิน แล้วก็มีวิธีเลี้ยงลูกที่แปลกมากๆครับ ก็คือ มันน่ะจะลอกคราบครับแล้วค่อยให้ลูกๆรับประทานคราบของมันเป็นอาหารเอง ที่น่าสนใจก็คือมันมีสัตว์หลายชนิดนะครับที่ถูกตั้งชื่อตามประธานาธิบดีบารักโอบามาด้วยนะครับมันมีมากถึง14สายพันธุ์เลยนะครับเช่นกิ้งก่าโอบามาดอน การตั้งชื่อสัตว์ตามชื่อบุคคลสำคัญแบบนี้น่ะมันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าวิทยาศาสตร์กับวัฒนธรรมนั้น มันก็ไม่ได้อยู่ห่างกันเลยครับแหมเกี่ยวข้องกันจนได้อะเนาะ บางครั้งครับการตั้งชื่อนั้นมันก็เป็นการประท้วงบางครั้งก็เป็นการยกย่องบางครั้งนั้นมันก็แค่บังเอิญครับแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามชื่อเหล่านี้น่ะมันก็ย้ำเตือนเรานะครับว่าโลกธรรมชาติกับโลกมนุษย์นั้นมันเชื่อมโยงกัน อย่างแยกไม่ออกเลยทีเดียว ท่านผู้ชมครับเรื่องสุดท้ายที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้น่ะมันก็เป็นเรื่องราวสุดหลอนครับที่เกิดขึ้นในอ่าวเม็กซิโก มันมีนักวิทยาศาสตร์ครับพวกเขาได้เอาซากจระเข้ไปทิ้งไว้ที่ก้นมหาสมุทรครับ ปรากฏว่ามีสัตว์ลึกลับครับเข้ามากินซากจระเข้อย่างรวดเร็วเลยนะครับจระเข้ตัวแรกโดนกุ้งยักษ์รับประทานครับส่วนจระเข้ตัวที่สองน่ะมันหายไปอย่างไร้ร่องรอยครับแต่ที่น่าสยองที่สุดก็คือจระเข้ตัวที่3ครับมันโดนหนอนโอซิเด็กแดกครับเอ้ยโทษทีครับหรือหลายๆท่านนั้นก็อาจจะเรียกมันว่าหนอนซอมบี้ก็ได้ครับแล้วไอ้เจ้าหนอนชนิดนี้ครับมันไม่มีปากไม่มีท้องแต่มันใช้หนวดดูดสารอาหารจากกระดูกโดยตรงเลยครับโอ้โหน่ากลัวจริงๆครับสยองมาก ไอ้เจ้าหนอนโอซิแดกนะครับมันก็เป็นตัวอย่างของวิวัฒนาการที่น่าทึ่งของสิ่งมีชีวิตในทะเลลึกครับที่มันต้องปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายหนอนซอมบี้พวกนี้นะครับมันก็มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศนะครับช่วยย่อยสลายซากสัตว์แล้วก็หมุนเวียนสารอาหารได้เป็นอย่างดีเลยครับการค้นพบหนอนซอมบี้ในอ่าวเม็กซิโกนั้นมันเป็นเครื่องเตือนใจครับว่าโลกของเรามันมีอะไรมากมายเลยนะครับที่เรายังไม่รู้จักกันครับ ทุกท่านครับเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมกับเรื่องราวของ5สิ่งมีชีวิตสุดแปลกประหลาดที่ผมนั้นได้นำเอามาเล่าในวันนี้ครับก็หวังว่าท่านผู้ชมนั้นจะได้รับทั้งความรู้และก็ความบันเทิงนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอให้สมปรารถนาครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ